ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหยิกก็จะมาพูดถึงเรื่องของนิสัยของคนอิหร่านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้นะคะหยิกก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่หยิกเนี่ยก็คือคบกับสามีมาได้ประมาณ 6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็หยิกก็อยู่ในแวดวงสังคมของคนอิหร่านนะคะหยิกก็อยากจะมาแชร์เพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่านิสัยของคนอิหร่านวัฒนธรรมภาษา แล้วก็เขามีธรรมเนียมต่างๆ ในการใช้ชีวิตของเขายังไงบ้างนะคะหยิกก็จะเอาประสบการณ์ในมุมมองของหยิกเนี่ยมาแชร์ให้กับหลาย ๆ คนฟังนะคะ ว่าการใช้ชีวิตกับคนอิหร่านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มาเข้าถึงประเด็นแรกกันเลยนะคะ ทุกคนคือคนอิหร่านเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเรียกเขาหรือว่าเปรียบเลยเขาว่าเป็นคนอาหรับนะคะ คืออันนี้มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างซีเรียสมากๆ คือหยิกคบกับอามีนมา มันก็เลยทำให้หยิกรู้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอามีนหรือว่าคนในสังคมเพื่อนๆของเขาไม่ชอบมากๆ เวลาที่ใครก็แล้วแต่มาเรียกเขาว่าคนอาหรับ หรือเหมารวมพวกเขาว่าเป็นคนอาหรับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนอาหรับจริงๆนะคะ เพราะว่าคนอาหรับเนี่ยก็จะเป็นพวกดูไบซาอุดิอาระเบีย หรือว่าเป็นประเทศแถบ Middle East นะคะ แต่ว่าจะยกเว้นตุรกีแล้วก็อิหร่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างมีความเป็นประเทศตัวเองสูงมาก และเขาก็ไม่ชอบเวลาใครมาเรียกเขาว่าอาหรับนะคะ แต่คือคนไทยหลาย ๆ คนเราอาจจะพูดกันในประเทศแล้วเราก็เหมารวมแขกขาวหัวดำเนี่ยว่าเป็นคนอาหรับนะคะ แต่ว่าคนอิหร่านเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบที่จะได้ยินประโยคนี้มากๆเลย ดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังออกเดทหรือว่ารู้จักกับคนอิหร่าน หรือว่าแบบมีการพูดคุยกันอะไรเงี้ยก็พยายามเลี่ยงๆกันไปนะคะ อันนี้ต่อมานะคะเป็นเรื่องวัฒนธรรมการทักทายของคนประเทศอิหร่านนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับต่างประเทศทั่วไปเลยเขาก็มีการแบบจับมือ shake hand กัน แล้วก็มีการสวมกอดกันนะคะ ในผู้หญิงที่แบบว่าค่อนข้างรู้สึกว่าจะสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยที่อยากจะบอกหลายๆ คนเรื่องการ shake hand เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากคือตั้งแต่ตอนคบเป็นแฟนจนมาถึงการเป็นสามีภรรยาเราก็จะเจอเพื่อนเขาเจอสังคมของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นมารยาทที่สำคัญมากๆ คือเขาจะไม่มีมาแบบว่าเจอกันตามสถานที่ต่างๆ เราก็รู้สึกว่าอ้อทักทายไปงั้นๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คือคนที่เนี่ยเขาค่อนข้างแบบว่าทักทายกันแบบเป็นกิจจลักษณะมากๆ คือมันไม่มีการมาแบบทักทายกันแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือของเขาอ่ะการทักทายคือการทักทาย การทักทายคือมารยาท มารยาทคือสิ่งที่ต้องทำสิ่งต้องทำคือสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำมากๆ รู้สึกว่าถ้าเราเจอกันอ่ะก่อนที่จะคุยกันเราต้องทักทายกันก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องฝึกการ shake hand กันเนี่ยให้เป็นนิสัย และสำหรับเราที่เป็นผู้หญิงนะคะ คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนในประเทศอิหร่านผู้ชายนะคะ คือเขาเนี่ยจะมีวัฒนธรรมที่ไม่แตะต้องตัวผู้หญิงก่อนเลย ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ย คือเราก็สมควรที่จะยื่นมือไปก่อนนะคะ เขาจะได้รู้ว่าโอเค เราสามารถ shake hand กับเขาได้ เราเจอผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยเราก็สามารถสวมกอดได้เลย ถ้าใครรู้สึกว่าสบายใจที่จะสวมกอดก็สวมกอดได้เลย ส่วนตัวของหญิงเนี่ยหญิงก็รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยหญิงก็จะกอดเลย คุณลุงคุณน้าใพวกผู้ชายที่หยิกรู้สึกว่าหยิกสนิทด้วยเนี่ยหยิกก็จะเข้าสวมกอดเลยเพราะคือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบว่าโอเควัฒนธรรมเราสามารถกอดได้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะ เรื่องอาหารการกินนะคะของคนอิหร่านเนี่ยคือกินยากไหมหน้าตามันอร่อยไหมเหม็นสาบไหมนู่นนี่นั่นนะคะในช่วงแรกเนี่ยที่เข้ามารู้จักในวงการอาหารอิหร่านนะคะหยิกก็รู้สึกว่าช่วงแรกเนี่ยไม่ถนัดเลย แบบว่าถ้ามีแบบ base อาหารเป็นเนื้อแกะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรากินเนื้อแกะไม่ค่อยได้ เนื้อแกะเนี่ยเป็นเมนูกลิ่นที่ไม่ชินนะคะแล้วค่อนข้างเหม็นสาบมากๆเลยในส่วนตัวของหยิกนะคะ ในหลังๆเนี่ยคือด้วยความที่ว่าหยิกก็พยายามหัดทำอาหารอิหร่านไปในตัวด้วย แล้วเราก็ชิมไปด้วย หลังๆมาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรากินได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอร่อย แล้วก็ enjoy กับเมนูต่างๆของเขาไปด้วยเลย แล้วตอนเนี้ยคือหยิกก็กลายเป็นคนที่กินเนื้อแกะได้เต็มที่มากๆ เนื้อแกะนะตอนนี้เป็นแบบ favorite ของหยิกไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อาหารของเขาเนี่ยส่วนมากนะคะ ก็จะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นเมนูแบบตุ๋นที่หยิกเคยทำแล้วก็จะเป็นอาหารพวกปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะ ส่วนในร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่แบบว่าปิ้งย่างบาร์บีคิวจะขึ้นภาพไปดูนะแบบหน้าตาอาหารของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าถามว่าจริง ๆ แล้วรสชาติมันเป็นยังไงหยิกรู้สึกว่ามันอร่อยนะกินได้ แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนไทยอ่ะหยิกรู้สึกว่าเรากินอาหารแห้งๆแบบนี้ไม่ค่อยถนัดหยิกรู้สึกว่าอาหารแบบนี้มันกินแล้วมันแบบรู้สึกว่าต้องมีน้ำซุปต้องมีอะไรอะ่ะคือแบบมันไม่ค่อยคล่องคอเราอะ่ะเข้าใจไหมทุกคน แล้ววิธีการหุงข้าวของเขาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับคนไทยสักเท่าไหร่นะคะ คือเขาจะหุงข้าวแบบเตาแก๊สนะคะ มันเป็นการหุงข้าวแบบสมัยก่อนที่คนไทยทำเนาะแต่ว่าในคนอิหร่านเนี่ยเขาก็ยังทำกันอยู่จนทุกวันนี้นะคะอิหร่านแก๊สของเขามันถูกมากๆ คือการหุงข้าวด้วยเตาแก๊สมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เขาทำกันเป็นประจำในทุกๆวันอยู่แล้ว แล้วหยิกก็พยายามฝึกหัดที่จะทำข้าวแบบนั้นด้วย ข้าวของคนอิหร่านนะคะ ก็จะเป็นข้าวแบบเม็ดยาวๆเม็ดร่วนๆนะคะ คือเป็นข้าวแห้งๆ ไม่ได้ให้ feel เหมือนแบบข้าวหอมมะลิไทยกินแล้วแบบอ่อนๆ คือของเขามันจะแบบแห้งๆ แต่ก็มีความนุ่มๆหนึบๆ อยู่ในตัว บางเมนูอ่ะข้าวของเขาก็จะเป็นแบบเส้นๆ เหมือนแบบของอินเดียเลยอะไรอย่างเงี้ย และข้าวอันนั้นก็จะไม่ใช่ข้าวสารนะคะ เขาจะเรียกว่า basmati นะคะ ในบางเมนูเนี่ยเขาก็จะมีข้าวของคนอิหร่านอยู่ด้วย ก็จะเหมือนข้าวที่ปลูกแบบประเทศไทยนะคะ แต่ว่าข้าวแบบนั้นคือแบบเขาก็จะกินกันในครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบแขกไปใครมาอะไรเงี้ยนะคะเขาจะใช้ basmati มากกว่า แล้วก็จะหุงในเตาแก๊สนะคะ แบบเม็ดมันจะได้ออกมาเป็นเม็ดยาวๆสวยๆนะคะ แล้วในช่วงแรกนะคะที่หยิกเนี่ยคบกับอามีนะหยิกรู้สึกว่าหยิกไม่ค่อยชินกับการกินของเขาเท่าไหร่เช้ามาเมนูของเขามันเป็นเมนูแบบว่าเป็นขนมปังที่ไม่ใช่ขนมปังแซนด์วิชอ่ะเป็นขนมปังที่แห้งๆร่วนๆเราไม่ถนัดกินอ่ะแล้วก็มีเนยมีครีมมีแยมนะคะ กินคู่กันแยมน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นขนมปังนะคะ มีชีสนะคะเป็นชีสขาวแตงกวานะคะ เป็นมะเขือเทศแล้วก็จะมีวอลนัทนะคะ ที่แบบว่าเขากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเมนูที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชินมากๆในการกิน แต่ว่าด้วยความที่ว่าหยิกเป็นคนที่แบบว่าชอบกินอยู่แล้วอะเราก็เลยแบบเปิดใจกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักเราก็กลายเป็นคนที่ชินกับอาหารของเขาไปแล้วนะคะ คือนิสัยการกินของคนอิหร่านนะคะ คือหยิกรู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นกันทั้งประเทศเลย และหยิกก็รู้สึกว่าคือเขาอะถูกปลูกฝังมาแบบนี้จริง ๆ แบบว่า ทุกๆคนเลยตั้งแต่ผู้ใหญ่จนถึงเด็กอ่ะค่อนข้างกินอาหารที่มันมีประโยชน์มากๆ มีประโยชน์ในที่นี้ในหยิกไม่ได้หมายถึงแบบว่าเรื่องโภชนาการหรือแคลอรี่เนี่ยนะคือเขาหมายถึงว่าไปทำมาจากธรรมชาติโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คิดว่ามันมีประโยชน์ อย่างเช่น คือถ้าเราไปงานวันเกิดใครสักคนหนึ่งอะมีแขกทั้งหมด10คนใช่ปะแล้วคราวนี้คือเขาก็มีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็แบ่งแบ่งกันกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคือในประมาณ 8 คนใน 10 คนอะคือเขาจะกินเค้กแล้วทุกคนก็จะเขี่ยครีมทิ้งหมดเลยอะแล้วทุกคนก็จะกินแค่ขนมปัง คืออาจจะมีแค่2คนนะที่แบบว่ากินเค้กแล้วก็กินครีมไปด้วย แล้วคือหยิกก็คือหนึ่งในสองคนนั้นอะเพราะว่าหยิกเป็นคนกินเค้กแล้วก็กินครีมไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย และอย่างคนอิหร่านเป็นแบบนี้กันหมดเลย คือถ้ากินไก่กินปลาอะไรเงี้ย คือไม่กินหนังจะต้องแบบเขี่ยหนังทิ้ง ทุกเมนูที่ใช้ไก่ทำอ่ะคือจะซื้อไก่แบบว่าลอกหนังออกมาแล้วอะไรตามร้านค้าเขาก็จะแบบว่ารู้เขาก็จะตัดหนังทิ้ง แล้วก็แบบว่าทำความสะอาดไก่แล้วก็เอาไก่ขายให้เรา และอย่างเช่นปลาเราอะติดนิสัยคือทอดปลาแล้วหนังต้องกรอบจะทอดปลาแซลมอนใช่ป่ะคือหยิกดูวิดีโอมาแล้วเนาะแบบใส่น้ำมันนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาหนังลงก่อนพอหนังมันเริ่มกรอบมันดีแล้วแล้วก็พลิกด้านปลาแซลมอนเราสวยมากๆคือน่ากินมากๆพอเราส่งจานให้กับอามีนะคืออามีก็ลอกหนังทิ้งอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยทุกคนคือเขาอะค่อนข้างแบบซีเรียสกับเรื่องแบบนี้มากๆเลยนะแล้วบางทีอะเรากินส้มตำไก่ย่างเราทำเมนูไก่ย่างหรืออะไรก็แล้วแต่คือถ้าเรานั่งกินกับอามีนนะแล้วอามีนก็แบบ <laughs> ลอกหนังไก่ทิ้งอะเข้าใจปะแล้วบางทีแบบหยิกเห็นเลยหยิกรู้สึกว่าแบบหยิกอยากกินหนังไก่อันนั้นหยิกก็แบบเอื้อมมือไปหยิบอามินก็จะแบบส่งเลเซอร์มาให้แบบ ไม่กินมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะ คือคนอิหร่านเนี่ยเขาชอบดื่มชากันมากๆ ชาแบบว่าน้ำชา คือดื่มน้ำชาแบบเป็นชีวิตจิตใจกันมากๆเลยครอบครัวหนึ่งอ่ะเขาก็จะแบบดื่มชากันแล้วอาจจะแบบกลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าแขกไปใครมาหรือว่าแม้กระทั่งแบบเอ้ยเพื่อนแวะเอาของมาให้แป๊บเดียวก็จะแบบเรียกแล้วเฮ้ยเธอเข้ามาดื่มชาก่อนหรือว่าเวลาเราไปบ้านคนอื่นแค่เราอ่ะจะเอาของไปให้เขาแป๊บเดียวเขาจะแบบไม่เข้ามาในบ้านก่อนมาดื่มชากันก่อนนู่นนี่นั่นอะไรหรือว่าถ้าเป็นทางการมากๆแบบว่าถูกเชิญไปบ้านคนนั้น หรือคนนั้นถูกเชิญมาบ้านเราอย่างเงี้ยแต่พอไปถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะแบบอ่ะเสิร์ฟชาก่อนก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยเสิร์ฟชาแล้วก็จะมีขนมอยู่บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากเสิร์ฟชาเสร็จแล้วใช่ปะก็ไปกินข้าว พอกินข้าวเสร็จแล้วกลับมาก็มานั่งเสิร์ฟชาแล้วก็กินขนมกินของว่างบนโต๊ะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคนอิหร่านเนี่ยเวลาคือเขามีแขกไปใครมาอะไรเงี้ยคือของว่างบนโต๊ะเขาจะเยอะมากๆ จะมีแบบเค้กมีถั่วต่างๆนะคะ แบบเป็นแมคคาเดเมียพิสตาชิวหรือเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีอินทผลัมมีผลไม้ มีเค้กขนมกรุบกรอบอยู่บนโต๊ะอะคือเยอะมาก ซึ่งตัวหยิกเองเนี่ยก็แบบว่าพอไปบ้านคนนั้นคนนี้มาในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเอามาปรับใช้แล้วก็รู้ว่าเวลาถ้าแขกไปใครมาบ้านเราอะไรเราก็จะ treat เขาแบบนั้นเหมือนกัน เราก็จะแบบของเต็มโต๊ะเลยแบบว่าเขามาเขาก็จะได้กินอะไรเพราะเวลาเราไปบ้านเขาเขาก็ดูแลเราดีมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราก็ต้องศึกษาแล้วก็เอามาทำตามนะคะ ต่อมานะคะอยากจะบอกว่าคนอิหร่านนะคะ กลิ่นตัวไม่ได้แรงอย่างที่หลาย ๆ คนคิดนะคะคือคนอิหร่านเนี่ยคือส่วนมากหยิกกล้าพูดเลย 95% คือกลิ่นตัวไม่แรงเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อาหารของเขามันก็ไม่ได้ทำให้กลิ่นตัวเขาแรงขึ้นอยู่แล้วอะคืออาหารของเขามันก็มีผงกะหรี่ผงกะมิ้นเกลือพริกไทยดำนะคะ เป็นอบเชย มะนาวดองมะเขือเทศ แล้วก็ กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยคือ base ต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกับข้าวหมกไก่ในประเทศไทยหรืออะไรอย่างงี้นะคะ คืออาหารเขากลิ่นไม่ได้แรงนะคะ ใครกินข้าวหมกไก่ได้เนี่ยก็คือกินอาหารอิหร่านได้ แต่ว่าคืออาจจะไม่ได้อร่อยถูกปากคนไทย เพราะว่าอาหารเขาไม่ค่อยชูรสแบบว่าจะจัดเหมือนอาหารไทยนะคะ ต่อมานะคะคือคนอิหร่านนะเป็นพวกที่ชอบแย่งมากๆเลยนะคะ แย่งในที่นี้นะยิงหมายถึงแย่งกันทำแย่งกันจ่าย แย่งกันทำนู่นทำนี่คือแบบเฮ้ยเธอไม่ต้องเดี๋ยวฉันทำเองเธอไม่ต้องทำฉันทำเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอ่ะอย่างเช่นคือเราไปบ้านแขกใช่ปะคือเขาก็จะมีแบบธรรมเนียมของเขาคือแบบเขาก็จะแบบล้างกันไปล้างกันมาแบบว่าเฮ้ยเธอไม่ต้องล้างเดี๋ยวฉันล้างเองเฮ้ยเธอไม่ต้องล้างเดี๋ยวฉันล้างเองไม่ต้องเดี๋ยวฉันล้างเองเดี๋ยวฉันล้างเองอะไรเงี้ยคือหยิกอะในตอนแรกๆที่หยิกเจอกับ วัฒนธรรมอะไรแบบนี้หยิกรู้สึกแบบว่าเขาจะแย่งกันทำไมวะอะไรเงี้ยคือแบบทำไมเขาจะต้องแย่งกันวะคือแบบอ้าวก็คุยกันได้แค่รอบสองรอบอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนล้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่คือเขาก็แย่งกันไปแย่งกันมาแบบแล้วสักพักอะคือแบบว่าก็รู้สึกว่าโอเคแรกๆตอนที่เรามาเรารู้สึกเราไม่ชิน แต่ว่าด้วยความที่ว่าอามีนอ่ะเขาก็จะคอยบอกหยีตลอดเวลาไปที่ไปช่วยเขาล้าง ไปแย่งกับเขาไปแบบว่า ไปแย่งกับเขาไปขอเขาล้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหยีก็แบบว่าโอเค เวลาเราไปบ้านแขกอย่างงี้ใช่ปะคือแบบว่าบางทีเราก็จะเดินไปก่อนเราก็จะไปล้างให้ ถ้าสมมติเขาเดินมาแล้วเขาก็บอกหยีว่าเฮ้ยหญิงไม่ต้องล้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาล้างเองหยีก็จะแบบ โอเคเราก็จะพูดอีกรอบนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล้างเองเพราะว่าเราจับจานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่เดี๋ยวเขาล้างเองพอเขาพูดอีกรอบนึงเราก็แบบโอเคไปเราก็จะเดินไปนั่งพอเราก็จะไปนั่งนะสามีเราก็จะแบบว่าเธอทำไมเธอปล่อยให้เขาล้างทำไมเธอไม่แบบ ไปแย่งกันอะไรเงี้ยไม่ไปแบบไปช่วยเขาล้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปแย่งไปยื้อกันอยู่งั้นอีกก็แบบเราอ่ะจะประสาทเว้ยแบบว่า คือเราไม่รู้ว่าเราไม่ชินกับไอ้การแบบล้างกันไปล้างกันมาแบบเนี้ยทุกคนแล้วอย่างพวกผู้ชายนะทุกคนแบบว่าออกไปกินข้าวนอกบ้านกันแบบสองครอบครัวสามครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะคือว่าเรากินข้าวมันจะถึงจุดที่แบบว่ากลับบ้านกันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่าถ้าผู้ชายคนนึงแกล้งบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอลุกไปห้องน้ำเขาจะแบบรู้กันทันทีว่าผู้ชายคนนี้จะไปจ่ายตังค์แน่ๆแล้วผู้ชายก็จะกลูกันวิ่งไปนะคะ แล้วก็แบบว่าไปยืนแย่งกันไม่ฉันจ่ายเองฉันจ่ายเองไม่เดี๋ยวฉันจ่ายเองเดี๋ยวฉันจ่ายเองนู่นนี่นั่นคนนั้นจ่ายเองคนที่จ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นผู้หญิงแล้วก็โอเค เรานั่งดูเนาะคือแบบว่ามันก็เป็นธรรมเนียมของเขาอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขาไม่ได้ซีเรียสกันนะว่าแบบใครจะเป็นคนจ่ายให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเขาก็พยายามแบบอยากจะช่วยกันจ่ายอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะคือคนอิหร่านเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งมากๆนะคะ แล้วก็คุยกันเก่งมากๆอย่างเช่นคือถ้าเราไปบ้านแขกหรือว่าแขกมาบ้านเราเนี่ยคือ การคุยของเขาอะคือมันไม่ได้คุยแค่แบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะบางทีมันแบบไป4ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วอะการคุยของเขาอะมันเป็นการคุยแบบว่ามันไม่มี airtime เลยทุกคนคือแบบว่าถ้าจบเรื่องนั้นก็ไปเรื่องนี้พอจบเรื่องนี้ก็ไปเรื่องนั้นต่อคือมันไม่มีใครเบรกกันก่อนนะคะแบบไม่ได้กลับบ้านอะคือมันจะต้องมีคนนึงที่เบรกแล้วก็แบบขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วมันไม่ใช่แค่บางคนเท่านั้นนะคะที่แบบว่าพูดเก่งคือว่าเป็นกันเกือบทุกคนเลยที่พูดกันเก่งมากๆอยู่ว่ามันน่าจะเป็นการปลูกฝังของเขามาที่แบบว่าเขาไม่ได้เขินในการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหยิกพูดให้เห็นภาพคือแบบว่าอย่างเช่นเราไปบ้านแขกใช่ปะคือมันไม่ได้เหมือนประเทศไทยนะที่แบบว่าเราไปบ้านพี่น้องเราญาตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็แบบคนนั้นนั่งนั่นคนนั้นนั่งนี่คนนู้นนั่งอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันซาเปะซาปะกันไปใช่ปะแต่ที่เนี่ยคือแบบว่าทุกคนก็จะนั่งกันอยู่ที่โซฟาจ้องหน้ากันสนทนากันอะไรเงี้ยแล้วทุกคนลองนึกภาพนะคือแบบว่าเขาก็จะมีเรื่องสนทนากันภาษาอิหร่านอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวส่วนตัวเราอะคือเราอะเป็นคนที่แบบเราไม่เข้าใจว่าแบบเขาพูดอะไรวะอะไรเงี้ยคือเราพูดได้แค่ภาษาอังกฤษใช่ปะคือเราก็ไม่รู้ว่าภาษาอิหร่านเขาพูดอะไรกันอะไรเงี้ยคือมันก็จะโชคดีหน่อยถ้าหยิกไปในครอบครัวที่ คนอิหร่านที่เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งอะไรเงี้ยหยิกก็จะแบบว่าเราก็จะชินแล้วก็จะสนุกมีอะไรให้ทำอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่หยิกไม่ชินมากๆเพราะหยิกรู้สึกว่าฉันไม่สามารถนั่งอยู่ในที่ที่เดิมได้แบบว่า 2-3 ชั่วโมงหรือว่านานกว่านั้นอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะแบบลุกไปหาอะไรทำมากกว่าฉันรู้สึกแบบอยากทำนั่นทำนี่มากกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยชินกับการที่แบบมันต้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็แบบเราไม่รู้เราจะทำอะไรอะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ถนัดหรือว่าไม่ชินกับการที่เวลาเราเจอแขกแล้วเราเล่นโทรศัพท์คือแล้วในช่วงแรกๆที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็ไม่รู้เราจะทำไงเราก็แบบว่าเขาคุยกันไปเราก็ต้องแบบว่านั่งกินแก้เขินอะฉันก็ต้องนั่งกินนั่นกินนี่คือแบบว่า มันไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ก็หยิบถั่วมากินหยิบไอ้นั่นมากินหยิบไอ้นี่มากินคือหยิบนั่นหยิบนี่มากินคือทุกครั้งที่แบบว่าลากันกลับบ้านอยู่รู้สึกแน่นท้องมากรู้สึกแบบฉันอิ่มอิ่มแบบอิ่มแล้วอิ่มอีกอะเพราะว่าแบบเราเขินนะเราไม่รู้จะทำอะไรก็หยิบมากิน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 อะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพอาจจะแบบโฮ้ยหยิกหยิกคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวหยิกจะขอขยายภาพและจะเล่า pattern ในการเจอกันให้ฟังนะคะโอเคเรากินอาหารกินดินเนอร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ปะคุยกันไปสักพักแล้วอ่ะพอเราคุยกันไปสักพักอ่ะหยิกแค่รู้สึกว่าเนี่ยมันผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงมันเหมือนจะเป็นเวลาที่เราจะได้กลับแล้วใช่ปะเหมือนอ่ะอย่างสามีหยิกบอกว่าโอเคเดี๋ยวรู้สึกว่าจะกลับแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะมี pattern การแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับเลยเขาจะมีอารมณ์แบบยื้อกันอ่ะคือหยิกบอกว่าคนอิหร่านเขาชอบยื้อเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับเลยอย่าเพิ่งกลับเลยนั่งต่ออีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวดื่มชาอีกสักแก้วสิอ่ะถ้าสมมติเขาบอกว่าเขาจะดื่มชากันอีกสักแก้วหนึ่งอ่ะหยิกอ่ะรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าได้ดื่มชาอีกสักแก้วหนึ่งแปลว่าเขาจะได้คุยกันอีกสักพักใหญ่ๆเข้าใจปะทุกคนได้ดื่มชาสักแก้วหนึ่งอ่ะแปลว่าเราจะต้องได้นั่งอยู่ที่นี่รอน้ำชามาแล้วก็แบบว่าจะต้องคุยสนทนากันแล้วมันอาจจะเป็นการสนทนาที่แบบยิงยาวไปอีกเกือบ1ชั่วโมงพอมันจะได้แบบว่าได้เวลากลับแล้วจริงๆอ่ะสามีอีกแบบว่าโอเคหยิกเตรียมตัวหยิบกระเป๋านะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าอะไรถ้าสามีบอกว่าโอเคเราจะกลับบ้านหยิกก็โทรศัพท์เครื่องนึงกระเป๋าใบหนึ่งโอเคหยิกหยิบกระเป๋าแล้วแล้วหยิกก็ยืนพอหยิกยืนอ่ะคือมันก็จะมีเหตุการณ์แบบว่าพอฉันยืนอ่ะเขาก็ยังนั่งสนทนากันต่ออ่ะคุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมา 5 นาทีละหยิกยืนอยู่เขาก็คุยกันคุยกัน10 นาทีแล้วอีกยังยืนอยู่อะไรประมาณได้สัก10 นาทีอะไรเงี้ยพวกเขาก็ลุกกันแล้วพอเขาลุกกันแล้วอะไรหยิกก็รู้สึกว่าโอเคมันได้เวลาที่เราจะกลับคือพวกมันยืนกันแล้วอะทุกคนพอทุกคนยืนกันหมดเขาก็ยืนคุยกันต่อ อ่ะพา5 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว15 นาทีแล้วอ่ะคือหยิกก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาจะให้เราลุกทำไมวะ คือเขาก็ให้เรานั่งอยู่เมื่อกี้ก็ได้นะ แล้วคือเขาก็ลุกกันให้หมด แล้วพอเวลาเขาคุยกันเสร็จก็แค่บอกหยิกเว้ยหยิกก็จะได้แบบถือกระเป๋าแล้วก็ออกเลยอะเข้าใจหรือปะคือแบบว่ามันเป็น pattern ประมาณนี้ เอาพอถ้าสมมติว่าพอเราเดินไปจะไปส่งกันที่หน้าบ้านต่อแล้วแบบจะไปใส่รองเท้าอะไรเงี้ย พอเราใส่รองเท้า เอาเขาก็ยืนคุยกันต่อทุกคน คือมันเป็น pattern ประมาณเนี้ย แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ายิงยาวมากๆอ่ะ คือหยิกอ่ะพอเวลาได้นั่งรถกลับบ้านนั้นในช่วงนั้นแรกนะหยิกแบบหน้าตึงตลอดเลยแบบว่า ไม่โอเคอ่ะ อิ่มก็อิ่มนะ แล้วก็แบบว่าอารมณ์ตึงมากในช่วงแรกหยิกเป็นแบบนั้นเลยหยิกเราก็คุยกันแล้วอะไรในช่วงนั้นแรกว่าแบบเฮ้ยเราอ่ะไม่โอเคเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันนานเกินแล้วบางทีถ้าเธอหลงเข้าไปพูดในภาษานั้นนานแล้วด้วยแบบอธิบายให้เราฟังว่าแบบว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็แอบเหงาเหมือนกันเวลาที่เรานั่งคุยอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอามีนะในการที่เขาปรับตัวก็คือว่าเวลาที่เขาคุยภาษาอิหร่านแต่ในทุกๆ10 นาที15 นาทีเขาก็จะแบบมา translate ให้ฟังว่าตอนนี้เขาพูดอะไรกันอยู่ คือเขารู้แล้วว่า limit ของภรรยามันอยู่เท่านี้ คือถ้าสมมติว่าเขารู้สึกว่าเนี่ยมันยิงยาวมาแบบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้ว คือเขาก็จะถามเราในทุกๆ แบบว่าชั่วโมงอะไรเงี้ยว่าเราโอเคไหมเราอยากกลับเลยไหมหรือเรานู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราเห็นถึงความห่วงใยของเขาที่เขาแบบคอยถามเราอยู่ตลอดคอยแบบว่าเฮ้ยเธอโอเคบ้างนู่นนั่นมันเลยทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ซีเรียสกับการไปเจอคนอิหร่านแล้วเรารู้สึกว่าเราก็happy แล้วมันก็เลยทำให้ในทุกวันนี้คือหยิกอะค่อนข้างปกติแล้วหยิกไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว คือแต่ก่อนทุกครั้งที่แบบว่ากลับบ้านอะคือเราตึงมากๆเลย แต่ว่าผ่านมาแล้วอะคือมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวแล้วค่ะ แล้วที่หยิกยกประเด็นเรื่องการพูดคุยเยอะๆของเขาเนี่ยมาพูดเนี่ยหยิกไม่ได้หมายถึงว่าหยิกรู้สึกว่าหยิกมองมันเป็นเรื่องที่แย่นะคะ แต่คือหยิกรู้สึกว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีของพวกเขาในวัฒนธรรมเขามากๆที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถแบบว่าเจรจาพูดคุยกันได้เยอะรู้สึกสนิทกันได้ง่าย แล้วก็มันเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆวัยรุ่นหรือลูกๆของเขาเนี่ยสามารถกล้าที่จะคุยกับพ่อแม่ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่ด้วยเวลาที่แบบผู้ใหญ่เขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สามารถแบบร่วมวงสนทนาได้ด้วยอ่ะซึ่งหยิกก็รู้สึกว้าวมากกับแบบว่าเฮ้ยทำไมเด็กๆเขาไม่ได้เขินอายเหมือนเราในตอนเด็กๆที่แบบเราไม่ชอบเข้ามาอยู่ในวงสนทนาของพ่อแม่เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยเขาแบบไม่เขินอายเวลาเขาเจอผู้ใหญ่แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นข้อดีของคนอิหร่านมากๆนะมันทำให้พวกเขาสนิทกันจริงๆ พวกเขาอ่ะรักกันมากจริงๆหยิกจะบอกว่าคือในสังคมเพื่อนหรือในสังคมแบบญาติพี่น้องอ่ะเขารู้สึกว่าเขาสนิทกันแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ ในมุมของหยิกในกลุ่มสังคมของแฟนหยิกอ่ะหยิกรู้สึกว่าเขาแบบเป็นประเภทที่แบบว่าถึงไหนถึงกันมากๆ คือแบบว่าเธอต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่อยากได้อะไรเมื่อไหร่จะไปทันที การเพื่อนต้องการเงินหรือต้องการอะไรก็แล้วแต่ทุกคนพร้อม support หมดเลย เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีคนประเภทนี้ที่แบบว่า support กันได้ขนาดนี้อยู่อีกหรออะไรเงี้ยเพราะหยิกก็แค่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ได้คิดว่าแบบเขาจะ support กันง่ายขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแบบถึงไหนถึงกันมากๆแล้วคือหยิกจะบอกว่าคนอิหร่านนะคือแบบ เขาใจดีเขาน่ารักอะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าใครทำอะไรให้เขาแล้วอะเขาก็จะแบบชื่นชมคนคนนั้นแบบชื่นชมชื่นชมจริงๆอะคือถ้าใครทำอะไรดีๆกับอามีนสักอย่างคืออามีนก็จะไม่ได้แค่ชมให้หยิกฟังนะคือชมให้หยิกฟังแล้วคือชมให้หยิกฟังทั้งวันแล้วคือเขาจะไปชมให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้เพื่อนคือชมให้ทุกคนฟังว่าคนคนนั้นเป็นยังไงแล้วคือก็เหมือนกันเลยคือในสังคมเขาอะคือถ้าเขาไปเจอใครมาเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าแบบคนนั้นน่ะดีคนนี้ดีคนนู้นอะไรเงี้ยคือแบบอยากจะบอกว่าสังคมคนอิหร่านอะปากต่อปากไวมากๆเลยนะแล้วคือมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ตรงกันข้ามกันนะคือแบบว่าถ้าสมมติว่าใครทำอะไรไม่ดีกับเขาก็คือมันก็แบบว่าไวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะก็จะเป็น part ที่เนี่ยจะพูดถึงหนุ่มอิหร่านมากขึ้นนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยตอนที่หยิกคบกับอามีนใหม่ๆอ่ะการ search หาว่าหนุ่มอิหร่านเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหาข้อมูลได้น้อยมากๆนะคะแล้วข้อมูลที่เราเจอมาเป็นข้อมูลที่แบบว่า toxic มากๆแบบว่าหนุ่มอิหร่านนะคะคือแบบงี่เง่าเอาแต่ใจแล้วงอนใส่ไม่ได้เลยนะถ้าเรางอนใส่คือเขาจะงอนกลับทันทีกดขี่ข่มเหงบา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 นะคะคือวันนี้นะคะหยิกก็จะแบบขอเจาะลึกเข้าในประเด็นที่มุมมองของเราที่เราเคยเจอนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างเรื่องแรกเลยนะคะก็คือว่าหนุ่มอิหร่านเนี่ยคืองี่เง่าเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลอะไรแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะคะคือในข้อมูลที่เรา search เจอมาเป็นข้อมูลที่แบบ toxic แบบ มากๆเลยคือโอ๊ยไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวหยิกมากๆเลยค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวสามีของหยิกนะคะอามีนหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆของอามีนสังคมของอามีนนะคือไม่มีนิสัยอะไรแบบนี้กันเลยอะทุกคนคือแบบว่าไม่มีมาแบบงี่เง่าเอาแต่ใจไร้เหตุผลอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่เป็นคนแบบนั้นนะคะส่วนมากทุกคนอะค่อนข้างเป็นผู้ชายแบบว่าเป็นผู้ชายจริงๆซึ่งเอาจริงๆแล้วอะในเรื่องนี้หยิกรู้สึกว่าส่วนตัวแบบผู้หญิงอะไม่ว่าจะเป็นหยิกหรือว่าเป็นสะใภ้หรือว่าเป็นเมียที่เป็นผู้หญิงอิหร่านอะคือหยิกรู้สึกว่าอันนี้งี่เง่ากว่าผู้ชายเยอะมากเลยค่ะแล้วหยิกนะคะเคยไปเจอคอมเมนต์นึงมานะคะคือแบบจากที่ไหนไม่รู้แล้วหยิกก็แคปหน้าจอไว้นะคะหยิกรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ดีอะไรเงี้ยผู้ชายอิหร่านนะคะมีอีโก้ที่สูงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยพาหนุ่มอิหร่านคนนั้นเนี่ยไปเดทร้านข้างทางกันนะคะแล้วก็หนุ่มอิหร่านคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะไรเงี้ยซึ่งหยิกรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะทั้งตัวคนเมนแล้วก็ตัวคนอิหร่านเลยแต่ว่าอันนี้คือหยิกไม่ได้จะมา discuss เรื่องนี้หรือว่ามาปกป้องหนุ่มอิหร่านคนนั้นนะคะคือจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่โอเคจริงๆก็ได้เป็นคนๆไปแต่ว่าหยิกแค่จะรู้สึกว่าหยิกจะมาพูดถึงเรื่องความมีอีโก้นะคะหยิกแค่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ความมีอีโก้หยิกแค่จะมาขยายความเรื่องนี้ให้ฟังว่าแบบว่าในความรู้สึกหยิกอะหยิกรู้สึกว่าหยิกไม่ได้ใช้คำว่ามีอีโก้เว้ยแต่หยิกอะเข้าใจเขาด้วยความที่ว่าเขามีพื้นฐานในชีวิตแบบความที่ประเทศอิหร่านอะแต่ก่อนเขามั่งคั่งอะ มั่งคั่งแบบมั่งคั่งมากๆอะแต่ว่า 30-40 ปีให้หลังอะมันถอยลงถดถอยลงเรื่อยๆซึ่งหยิกแค่รู้สึกว่าคนอิหร่านอะต่อให้ประเทศเขามันถดถอยลงอะแต่เขาอะยังติดความ luxury ติดความ modern ติดความสวยหรูอยู่อะไรเงี้ยเราจะเห็นได้จากสไตล์การตกแต่งบ้านของเขาจานชามถ้วยแก้วคือเขาพยายามทำทุกอย่างอะไรเงี้ยแขกไปใครมาการที่ทำอะไรสวยๆมันเป็นหน้าเป็นตาให้เขาอะไรเงี้ยหยิกก็เลยรู้สึกว่า การที่แบบว่าเขาอ่ะจะไปเป็นแขกให้ใครสักคนนึงหรือว่าใครก็แล้วแต่จะชวนเขาไปร้านอาหารสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบางคนก็ได้นะคะ ที่เขาแบบว่าอาจจะคาดหวังนิดนึงว่าแบบว่าร้านที่เขาไปมันอาจจะแบบดีขึ้นมานิดนึงเพราะว่าต่อให้เราไปเป็นแขกให้กับคนอิหร่านอ่ะหยิกก็รู้สึกว่าหยิกมั่นใจแบบเห็นเลยว่าถ้าเราไปเป็นแขกให้คนอิหร่านอ่ะคือเขาก็จะดูแลเราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยหยิกก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบมีความคาดหวังนิดนึงเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังก็ได้แต่อาจจะเป็นเรื่องปกติที่เขาคิดว่าเอ้ยถ้าไปก็คงเป็นร้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดว่าแบบว่าเป็นร้านข้างทางกันอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ ก็คือว่าแต่งงานกับคนอิหร่านเนี่ยคือเราจะต้องเปลี่ยนศาสนาไหมคะคือส่วนตัวหญิงนะคะหญิงไม่ได้เปลี่ยนศาสนานะคะ เพราะว่าหญิงอะแต่งงานกับสามีที่ประเทศไทยนะคะ และหญิงก็แต่งงานอย่างเป็นทางการที่ประเทศอังกฤษนะคะ จดทะเบียนสมรสที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วเราก็ใช้ชีวิตกันอยู่ที่ประเทศอังกฤษหญิงก็เลยไม่ได้เปลี่ยนศาสนานะคะ แต่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่มี plan ว่าแต่งงานกับสามีหรือว่าหนุ่มอิหร่านแล้วจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศอิหร่าน จะต้องเปลี่ยนเป็นศาสนามุสลิมนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นกฎของประเทศ แล้วคือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไทยอิหร่าน หรือว่าจะไปอยู่ที่ต่างประเทศหญิงรู้สึกว่าเรื่องศาสนามันเป็นเรื่องที่ส่วนบุคคลมากๆ คือเราก็ต้องคุยกับสามีของเรา แล้วเราต้องคุยกับครอบครัวของเขา หรือว่ามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอะไรเงี้ยก็ควรคุยกันตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่แบบว่าคบกันนะคะ แล้วคือคนอิหร่านในสมัยนี้นะคะหญิงแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากๆเกินไปแล้วเหมือนสมัยก่อนนะคะ ดังนั้นหญิงรู้สึกว่าก็ลองเปิดใจคุยกันนะคะ เพราะว่าบางครอบครัวคือเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลย ต่อมานะคะคือคนอิหร่านเนี่ยมีเมียหลายคนได้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ คืออยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วคือสามารถมีเมียหลายคนได้จริง ๆนะคะ คือคนอิหร่านเนี่ยคือเขาสามารถมีเมียหลายคนได้นะคะ แต่ว่าในสมัยแบบ 40-50 ปีเนี่ยคือหยีรู้สึกว่าไม่มีใครเขาทำกันแล้วหยีเขาก็จะมีกันเป็นคนๆไปนะคะหยีก็ไม่เห็นใครแบบมี 2-3 คนนะคะ หรือว่าตัวหญิงเนี่ยหยีก็ไม่เห็นมีใครแบบมี 2-3 คนเลย ทุกคนก็จะมีเมียคนเดียวกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหยีว่าตั้งแต่แบบว่าเศรษฐกิจมันถดถอยลงอะคือ การที่เราจะมีเมียหลายคนแปลว่าเราต้องมี budget เยอะๆนะคะ เราจะต้องแบบว่ามีเงินที่จะสามารถเปย์เมียทุกคนได้ มันอาจจะแบบไม่ได้เป็นวัฒนธรรมที่เขาทำกันแล้วอะคือแบบว่าเขาก็จะมีเป็นคนๆไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีเมียเยอะคุณจะต้องมีเงินเยอะเพื่อที่จะ support เขาด้วย อาจจะด้วยความที่ว่าพอเศรษฐกิจมันถดถอยลงคนก็เลยไม่ค่อยมีใครทำกัน แล้วคราวนี้มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นธรรมเนียมเป็นวัฒนธรรมที่เขาก็ไม่ค่อยมีใครมีเมียหลายคนแล้วค่ะ คือต่อมานะคะคือหนุ่มอิหร่านเนี่ยจะต้องแต่งงานกับคนที่พ่อแม่เขาเลือกให้ยีจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่จริงเลยนะคะ คือแบบสิ่งที่เห็นเนี่ยคือแบบว่าหนุ่มอิหร่านหลายคนนะคะ คือมีเมียต่างประเทศเยอะมากนะคะ ที่แบบเป็นโซนยุโรปเอเชีย หรือว่าสาวอิหร่านอะไรเงี้ยคือทุกคนเนี่ยเลือกคบกันเองนะคะ คือแบบกี่คู่ที่อีกถามมาอะไรเงี้ยคือเขาคบกันเองนะคะ ไม่ได้แบบว่าพ่อแม่เขาเลือกให้ แล้วหยีก็ยังเห็นหนุ่มอิหร่านที่คบกับสาวไทยด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีภรรยาเป็นคนไทยเยอะเหมือนกันอะไรต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่พูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเฮ้ยทำไมถึงเลือกคบกับหนุ่มอิหร่านนะคะ ทั้งๆที่แบบว่าเรา search ข้อมูลมาแบบเป็นผู้ชายที่แบบกดขี่ข่มเหงผู้หญิง แล้วก็แบบชอบเอาตัวเองเป็นใหญ่อะไรแบบนี้ทำไมถึงแบบว่า ตอนนั้นหาข้อมูลได้น้อยมากๆ แต่ทำไมถึงเลือกคบกับหนุ่มอิหร่านคนนี้นะคะ คืออันนี้จะเป็นมุมมองแบบว่ามุมมอง ของสามีล้วนๆนะคะ คือหยิกจะไม่แบบว่าหนุ่มอิหร่านที่ไหนก็แล้วแต่เราค่อนข้างมองคนออกแบบว่าเกิน 80% น่ะ แล้วการที่เราเจอเขาในเวอร์ชันน่ะเขาอ่ะก็ present ตัวเองอ่ะในมุมที่แบบว่าดีมากๆอ่ะแล้วเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเราไม่มีสิทธิ์อะไรไปด้อยค่าเขาเลยว่าแบบว่าเฮ้ยเขาเป็นคนอิหร่านนะ แล้วเขาก็แบบว่ามีนิสัยแบบนั้นแบบนี้นะ เพราะว่าขนาดหยิกก็ยังเป็นผู้หญิงไทยที่แบบว่าอยู่ในคำว่าสาวไทยของคนยุโรปอ่ะ แต่ว่าคืออามีนเขาก็ไม่ได้มองหยิกว่าเป็นแบบนั้น เขาก็มองหยิกเป็นคนปกติทั่วไป ซึ่งหยิกก็มองอามีนเป็นคนปกติทั่วไปอะแล้วในเวอร์ชันที่เราเจอกันอะมันเป็นเวอร์ชันที่เรา present ตัวของพวกเราเองมันในแบบที่มันดีมากๆอะคือหยิกก็แค่อยากจะบอกว่าอามีนอะเขาก็โชว์ตัวเขาในเวอร์ชั่นของคนอิหร่านในอีกมุมหนึ่งให้เราได้เห็นน่ะ แล้วเราก็ลบภาพคนอิหร่านที่เรามีในหัวออกไปเลยอะรู้สึกว่าเฮ้ย ไอเนี่ยทำไมมันเป็นคนที่แบบว่าน่ารักจังวะเราได้ไปเจอสังคมของเขา เราได้ไปเจอคนในหมู่ของเขาว่าอามีนก็มีสังคมที่ค่อนข้างกว้างมากๆอ่ะ แล้วเราก็เจอแบบเยอะมากๆอ่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อนข้างหนักแน่นในความรู้ที่เราแบบเริ่มแบบว่าได้ประสบการณ์มาแล้วเราก็เลยเข้าใจว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ มันไม่ใช่แบบที่เราคิดมาก่อนอะจริง ๆ แล้วอะไม่ว่าจะประเทศอะไรก็แล้วแต่คือแบบมันต้องดูกันเป็นคนๆไปอะมันจะแบบเหมารวมทั้งประเทศแล้วบอกว่าไม่ดีก็ไม่ได้ถามว่าช่วงแรกๆคือมีความกลัวมีความระแวงบ้างไหมอะไรเงี้ยคือมันก็มีเพราะว่าเรา search หามาแล้วเราก็เห็นว่าพฤติกรรมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเลยอะคือหลังจากที่เราเจอเขาอะมันเป็นหนังคนละม้วนมากๆคือแบบว่าเขาต่างจากข้อมูลที่เราหามาเจออะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราคบกันไปปีหนึ่งแล้วแล้วเราก็พอรู้แล้ว2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีจนแบบว่าเราแต่งงานกันมาแล้วอะไม่เคยหยุดพฤติกรรมนี้เลยคือหยิกอะเป็นคนที่สังเกตพฤติกรรมผู้ชายตลอดเวลา และหยิกก็รู้สึกว่าต่อให้เราแต่งงานกันมาแล้วอะเราก็ยังสังเกตตลอดว่ามันจะมีพฤติกรรมอะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยงที่ว่าในอนาคตเขาจะไม่ดีกับเราหรือเปล่า แค่รู้สึกว่ามันเป็นวิธีป้องกันตัวของเราอย่างหนึ่งคอยหาข้อมูลหาอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลา ต่อให้เราแบบรักเขามากๆเขารักเรามากๆเรื่องแบบนี้เราสมควรมีติดตัวนะคอยสังเกตไว้ว่าวันหนึ่งแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยแบบธงแดงเกิดขึ้นแล้วหยิกก็จะมี moment แบบว่าที่เรานั่งดูหนังดูละครอะไรเงี้ยเราก็แบบว่านี่เธอในอนาคตเธอจะเป็นแบบนี้กับฉันใช่ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเบรกหยิกตลอดเวลาเลยแบบหยิก stop บอกบ่อยแล้วนะคือแบบว่า <laughs> อย่าดูหนังเยอะอย่าดูซีรีส์เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอามินก็แบบเราก็จะแซวกันไปแซวกันมาคือหญิงรู้สึกว่าเรื่องความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบต้องคอยศึกษากันอยู่ตลอดเวลาอย่ารู้สึกว่าคบกันมาแล้วหรือว่ารักกันมาแล้วเราก็เลยแบบว่าโอเคปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่กับเราตลอดเวลาไม่หญิงรู้สึกว่าต้องคอยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาหญิงเป็นคนที่แบบตื่นรู้หญิงเป็นคนที่แบบว่าคอยหาความรู้คอยอ่านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าเรารักเขาอยู่แล้วแล้วเราก็รู้ว่าเขารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คอยแบบว่าหาวิธีป้องกันตัวของเราวันนี้นะคะหญิงก็เอาข้อมูลคร่าวๆนะคะของคนอิหร่านหนุ่มอิหร่านเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะพอเข้าใจกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเธอพูดเนี่ยเธอเข้าข้างคนอิหร่านเธอเข้าข้างหนุ่มอิหร่านเธอมาแก้ต่างให้เขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหญิงก็รู้สึกว่า อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นแบบนั้นจริงๆนะคือแบบเอ้ยหรือว่าเรากำลังแก้ต่างให้อยู่แต่ก็นั่นแหละคือหยิกแค่รู้สึกว่าหยิกก็อยากจะมาแชร์ในมุมของหยิกในมุมมองของหยิกในสังคมของหยิกในสังคมที่หยิกเจอเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างหยิกก็รู้สึกว่าพวกเขาแบบเป็นพวกที่ใจดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือหยิกก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยก่อนที่จะคบกับใครเนี่ยก็แบบเปิดใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยสังเกตกันไปว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่แค่คนอิหร่านอย่างเดียวนะ คือแบบว่าต่อให้มันเป็นประเทศไหนอ่ะ ก็คืออย่าไว้ใจขนาดนั้น ในบางประเทศผิวขาวที่แบบคนไทยเทิดทูนอะไรเงี้ย คือหยิกก็อยากจะบอกว่ามันต้องดูกันเป็นคนๆไปอ่ะ เพราะว่าหลายคนที่แต่งงานกับคนฝั่งนั้น แล้วก็แบบย้ายมาอยู่กันอะไรเงี้ย คือข่าวตบตีกันทิ้งกันเยอะมากๆ เขาก็ไม่ได้ออกมาแชร์ข้อมูลให้แบบคนอื่นฟังอะไรคือมันมีในทุกประเทศ แต่ว่าเราต้องดูกันเป็นคนๆไปนะคะ วันนี้นะคะหยิกก็แบบมาแชร์ไว้ให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะคะ ว่าเป็นไงบ้าง แล้วถ้าหยิกมีเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยมาแชร์เพื่อนๆฟังเนี่ยหยิกก็จะมาทำคลิปแล้วก็ ทำให้เพื่อนๆดูกันใหม่นะคะ วันนี้นะคะหยิกขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบดูกันมาถึงตรงนี้หยิกก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ ให้หยิกด้วยนะคะหยิกขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย